อ่ะกลับมานะฮะท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใครนะครับอาจารย์
เมื่อสักครู่นี้
อาจารย์ไพวันแกมาแกบอกว่าคุณกำภูผมออกจอเล็กตลอดเลยคุณออกจอใหญ่ขอผมออกจอใหญ่บ้างก็เลย
ค่ะ <laughs> ก็เลยได้เห็นอาจารย์แว็บใหญ่เลยนะคะเมื่อสักครู่
จัดให้ ครับ อาจารย์ไพวันนะฮะล่ามภาษามือของเรานะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเห็ดโคนเนี่ยเขาบอกว่ามีทานปีหนึ่งก็
ปีละครั้ง
ฤดูกาลเดียว
อืมก็จริงและแพงมากด้วยนะคะกิโลหนึ่งสามสี่ร้อย
นะครับ ใช่ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะคุณ Samart Kumsongtham นะครับจะพาไปดูเรื่องราวของเห็ดโคนในร้อยเรื่องเมืองไทยเชิญครับ
ค่ะ
ร้อยเรื่องเมืองไทยวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาเก็บเห็ดโคนกับชาวบ้านเขาบอกว่าแค่หนึ่งปีนะครับจะออกดอกแค่ครั้งเดียวครับ
คุณลุงประพันธ์อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวบ้านตำบลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี อาชีพเกษตรกร เล่าว่าได้เก็บเห็ดโคนมาหลายสิบปีแล้ว เห็ดโคนส่วนมากจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากกองมูลสัตว์ และขึ้นตามดินปนทราย ดินกรวด หรือดินในป่า จะมีในช่วงฤดูหลังฝน ตั้งแต่เดือนตุลาคมและพฤศจิกายน เป็นช่วงที่ชาวบ้านจะออกหาเก็บเห็ดโคนกันทุกวันทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะเห็ดโคนจะมีราคาค่อนข้างสูง ซึ่งสามารถนำไปขายได้ถึงกิโลกรัมละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท
ตอนที่แรกออกมันแพงนะแพงถึงก็โลสี่ร้อยห้าร้อย
โอ้โห
ตูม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 อย่างเงี้ยนะครับ
สี่ร้อยห้าร้อยเลย
ครับก็สี่ร้อยห้าร้อยพอมาปลายๆมันก็จะถูกลงเรื่อยตอนนี้ตูมตูมก็จะเหลือประมาณสามร้อย
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดตูม
ไอ้ตูม
และอย่างที่ลุงเก็บมาเนี้ยคืออะไรอ่ะ
โอ้อย่างนี้อย่างนี้บานแล้วเห็ดเห็ดเห็ดครับเห็ดโคนหัวดำนี่แหละครับเนี่ยเนี่ยหัวดำ
อ๋อนี่คือบานแล้ว อ๋อ
บานแล้ว
เขานิยมแบบไหนมากครับ
เขานิยมเห็ดตูมครับ พวก
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี กล่าวถึงกรณีที่ชาวบ้านเข้ามาเก็บเห็ดโคนในพื้นที่ป่า เป็นห่วงความปลอดภัย เพราะเดี๋ยวนี้ชาวบ้านจะมาเก็บเห็ดในช่วงตอนกลางคืน ซึ่งอาจจะเจอสัตว์จำพวกงู แมงป่อง หรือสัตว์มีพิษ เพราะบริเวณที่มีเห็ดโคนจะเป็นที่อยู่ของสัตว์จำพวกนี้เป็นส่วนใหญ่
บางครั้งในชาวบ้านเริ่มมาหากลางคืน เหตุผลก็คือเพราะว่าเห็ดมีราคาสูง ถ้ามาเช้าไม่ทันเขาก็จะเข้ามาตั้งแต่ ตีสี่ตีห้าอะไรหรือว่าตีสามตีสี่อะไรเงี้ยก็ อยากจะขอร้องว่าก็เป็นการรบกวนต่อสัตว์เพราะบางทีสัตว์เนี่ยมันก็หากินเวลากลางคืนหรือหลบนอนอยู่เนี่ยเราก็จะเข้าไป ทำร้ายเขาก็ขอร้องนิดนึงว่าอยากจะให้มาในช่วงกลางวันแล้วเราก็จะปลอดภัยด้วย นะครับ
ถือว่าเห็ดโคนเป็นอาหารเลิศรสของคนที่นิยมชอบ อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อีกด้วย Samart Kumsongtham สำนักข่าวไทยสมทรายงาน
ผมทราบว่าคุณรัชนีนี่ขาคอเห็ดโคนเลยใช่ไหมชอบมาก
กินเป็นทุกอย่างเลยค่ะ เห็ดโคน เห็ดเผาะ เห็ดละโงก เห็ดไข่ คือเห็ดอะไรที่เป็นเห็ดชาวบ้านเก็บในป่า
ครับ ทุกอย่างเห็ดกินหมดเลย
กินหมดเลย แล้วโปรตีนสูงนะคะ
ครับ
เห็ดน่ะเออ
เออ ฮะฮะมันปลอด
ค่ะ